ดูครับทุกคน ซ้ายมือเราจะได้ยินเสียงน้ำตกครับทุกคน แต่ตอนนี้ดูแล้วน่าจะอยู่ไกลนะครับเดี๋ยวลองลงมาดู อีกเพื่อนผมอีกคนหนึ่งครับเบอร์สี่ครับช่างโบครับเป็นไง หลงป่าครับทุกคน โอ้ เบอร์สี่เบอร์สี่อยู่ไหน เออมาได้ยินเสียงครับทุกคนเดี๋ยวเราต้องเดิน เดินเดินลงดูครับ ไม่รู้ช่างโบเกิดอะไรขึ้นครับทุกคน เดี๋ยวมาดูก่อน น่าจะพลัดหลงป่านะครับเพราะว่าเป็นป่าชื้นครับวันนี้ ก็แบบนี้ครับทุกคนก็จะมีรากหินนะครับ ถนนลาดชัน ซ้ายมือก็จะได้ยินเสียงน้ำตกครับ โอ้ย ตะไคร่น้ำเยอะนะครับทุกคนเกือบเมื่อกี้เกือบแล้วครับ ตะไคร่น้ำเยอะฝนตกใหม่ ตอนนี้เราอยู่ในดง ป่าดิบ เทือกเขาภูพานนะครับทุกคน ฝนตกเป็นทางล่องน้ำนะครับ ไหลลงมาจากเทือกเขาภูพาน เข้าสู่อ่างเก็บน้ำห้วยทรายขมิ้น สกลนครนะครับ วันนี้ฝนตก ถนนลื่น โอ้มาดูครับทุกคน ทาง ลาดชันนะครับ แต่เห็นดูในกล้องนะครับก็เหมือนพื้นปกติครับ แต่ในความเป็นจริง เป็นภูเขาครับลาดชันลง เอียงประมาณเจ็ดสิบ ห้าองศาครับทุกคน เดี๋ยวเรา ลงมาดูเพื่อนๆก่อนครับ ว่าจะขึ้นมาได้ไหม ตอนนี้ขึ้นมาแล้วสามคันครับ ดูครับดูครับใครมาใครมาเอ้าเบอร์สี่อ้าวเจอเบอร์สี่แล้วครับโอ้ เจ้าโอ้ เจ้าไปไปโอ้ เจอแล้วครับทุกคน โอ้ ตามมาดูครับโอ้โห อยู่กันพร้อมหน้าครับทุกคน โอ้มาดูเบอร์ซี่นะครับหลงป่า นึกว่าจะไม่ถึงแล้ว
จะได้ไปนอนได้เมื่อกี้นอน หลง
ครับใหญ่
กินแบนครับ
ๆ
ต้องบำรุง ว้ายเหนื่อย
อันนี้อันนี้อันนี้ ขี้ตมแล้วครับ
มาบทันโอ้
ขึ้นต้นไม้เลยเมื่อกี้เลย
เดี๋ยวไปรถหมดนะ
ขึ้นต้นไม้เลยเมื่อกี้ อันนี้อันนี้อันนี้ ขี้ตมแล้วครับ
มาบทันโอ้
ขึ้นต้นไม้เลยเมื่อกี้เลย
เดี๋ยวไปรถหมดนะ
ขึ้นต้นไม้เลย เรามาถึงที่พักนะครับ ไม่ล้มนะครับวันนี้ไม่ล้ม ไม่ล้มจักแอะเลยนะครับ
ขอดูสภาพหม้อหน่อยครับโอ้โหดูหม้อครับสภาพหม้อวงกลมเหมือนเดิม
ยังกลมเหมือนเดิมครับ
โอ้โหสุดยอด
ไม่ได้จักแต้มนะครับ
<laughs> ขอบใจนะ <laughs> เจ้า เรามาถึงที่พักแล้ว วันนี้รู้สึกเหนื่อยครับครูแฝดก็เก็บหน่อไม้ไล่ครับ
นี่กระดาษกระเดื่องกระเป๋า
ส่วนครูเป้าก็ดังไฟครับคนดัง ออกแกนก็ให้กำลังใจ ออแวนก็ยืนให้กำลังใจครับ เดี๋ยว แอบดูบัดดี้ก่อนบัดดี้ทำอะไรบ้างครับวันนี้โอ้โหหันดากให้ต่างหาก บัดดี้เอ็ดยัง ดูว่าเราจะ ดังไฟติดไหมครับวันนี้ อยู่ในท่ามกลางน้ำตกครับทุกคน โอ้วันนี้ สุดยอด ตอนนี้เรากำลังกางที่พักนะครับทุกคน นำทีมโดยอาจารย์อ๋องครับ
ทีนี้ครับไปช่วย
เดี๋ยวมาดูครูเป้ากันครับครูเป้าไหวไหม โอ้ ครับโอ้โหขึ้นแล้วครับโอ้ได้แล้วได้แล้ว ครูเป้าได้แล้ว เรากำลังกางที่พักที่พักนะครับ ตรงทางน้ำไหล
เลย
โอ้คนติดตาม
ไฟซักบักมากเลย เมื่อ
โอ้
โอ้เออ
เกือบไปได้กินครับ
พอดีไฟมันจะก่อ
พอดีพอดีอ๋อแต่โดนเนี่ย
พอดีได้อากาศเข้า ไว้นี่แหละครับเพื่อมัน มาบูว่าเล่นกันเป็นอีลี
น้ำมันไหลขึ้น
โอ้ยวันนี้น้ำน้ำปลาแดกไม่เด้งครับทุกคน
แข่งเนี้ยสิบเอ็ดว่ะ
แสดงว่าผมโอเคเมีย
ก็ได้อยู่เนาะ
วันนี้โดนช่างโบแล้วครับวันนี้
ใช่แล้ว พี่โบใช่หรือวะ
น้าอยู่หวาดอยู่
เออ
ไอ้อะไรนะไอ้ลูกจ้างอะไรวะเขมรเขม
วันนี้ช่างภาพเสียเหลี่ยมช่างโบแล้วครับวันนี้ เสียใจมากเลย โดนเหลี่ยมช่างโบจัดแล้วครับวันนี้
ขอบใจนะ
หัวนี่ฮะ
โอ้ครับเอ๋เป็นตาญาติเนาะ
เอออาจารย์ใหญ่
กล้องเป็นตาญาตินะ
อาจารย์ใหญ่ฮะวันนี้วันนี้
อันนั้นใส่ลายเป็นหวานเลยเลย
ไอ้บัดนี้
นะ
เหตุผลที่ไม่อยากปรุงเองคือถ้ามันไม่อร่อยโกโก
เออ งัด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 ตึงงัดตึงกลางปีแล้วครับโหงกลางปีแล้ว
โก
แมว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 นัด ได้อยู่วะได้เนาะ
เอ้ยผ่อนผ่อนดูเอาครับทุกคนผ่อนเครียดเราเครียดเราพอพอผ่อนผ่อนโอ้เอาเก็บใส่กระเป๋าอีก มันคือหยัง มันคือหยังเดี๋ยวมาดูกันมาดูกันป่าครับเพื่อน
ซีนซีนก้านวาวครับ
เอาตัวเปียกที่โกโก้
ซีนก้านวาว
อันนี้มันเปียกสด
ปวดเสียเก็บอย่างเดียว
แม้น้ำมันกำลังลงมาเดี๋ยว
ลงใกล้กับเบิร์ดปะล่ะ
มันไปวัดมันไปวัดข้ามไปอยู่บนน้ำ
แกงหน่อไม้กับเบิร์ดซิมดู
คนละสาย
ไม้กับข้าว
คนละสาย
เยี่ยมที่เยี่ยมเลยเยี่ยมดู
บ่เรื่องบ่เรื่องคนละสาย
อย่างเงี้ยยังมีแล้วก็เป็นหมกลูก
น้ำมันแรงขึ้น
โอ้
มาแซ่บขนาด
ให้พี่บัวพี่บัวเลยไม่ไพ่มาเลยเนี่ย
ในการ
เออพี่เนื้อวะ
อันนี้เราขั้นตอนใส่ปีนนะครับ
ให้พี่บัวนะ
รถมี
เยอะแยะเลย
พี่เก๋
โอ้เยอะแยะเลย
โอ้หนูร้องเงินเดือนลายก็ค่อยเลย ก็รับเดือนละห้าพันสามพัน เดี๋ยวรับเป็นหมื่นสองหมื่นเลย
ขอบคุณครับ
แฟนเอาอีกไหมผมจะลด นี่ไงนี่ไงนี่
เข้ามาดอกเลย
โอ้ยอย่าดอกมา
ใส่ไก่เราเมื่อไอ้ซื้อเราก็ไปส่ง
วันนี้วันนี้พ่อครัวเราเยอะครับ วันนี้ช่างโบแบบ ช่างโบไม่ค่อยมีบทบาทเลยครับวันนี้
เก้ากินเลยนะ
ว่าเครื่องไอ้พ่อครัวเราพร้อมสามคนเลยครับวันนี้
ก็สามพันเลย
ค่อยแล้วก็มาดิเจ้าลิเลยนะ
วันนี้
เละเลยแล้วครับ
พ่อครัวเราสามคนครับ
แล้วก็จะบอกให้เราเข้าไปยังวะตำรวจพักผ่อนได้เลย
วันนี้ทำอะไรวันนี้วันนี้มาทำไม
นี่ไงไม่ไม่ผมเป็นคนเป็นคนจัดแจงเป็นคนแถลงเฉยครับ แต่ผมไม่ทำครับคือวัตถุดิบได้หมดครับ
อ๋อ
แต่ผมไม่ทำครับ
ออกเลยสิ
อื
เชฟ
คืออยาก
ม
เชฟคือสั่งอย่างเดียวว่าเอานี่ใส่เอานี่ใส่นะ
กินอยากกิน อยากกินฝีมือน้องนุ่งครับอยากกินฝีมือนุ่งครับ
โอ้ยห้อยอีกละ
วันนี้วางมือแล้ว
เร็วเนาะ หลังๆมาเนี่ยอยากวาดเร็วเนาะ
ครับผมวางมือครับต้อง ต้องวางมือ
น้ำมันอิ่มเลยเราซิมดูหลาย
นะว่ากันเด้อ
พี่บัว
เยี่ยม
ทำไมมีคนชิมเยอะจังวันนี้
เอ้า
เอามาเนี่ยเอามาย่างมาเนี่ย
ของเรามันแน่นอนอยู่แล้ว
ปา
โอ้
แซ่บแหง เอาไปบ่เดี๋ยวทำไมหันไป
อ้าวแกงหน่อไม้สุกแล้วครับทุกคน
เอาแกน
อ้าว
ปิดงานปิดงาน
คู่แฝดก็จะชิมก่อน โอ้ยหล่นแล้ว
เก็บเก็บเกียร์เกียร์มา
อ่าไปเลยไปเลย จ้า
เทธาตุเลย
ขยะที่เรานำขึ้นมานะครับทุกคนเราก็จะมา เผาทำลายนะครับ
พี่โบอะไรของเราขายพี่โบ
เราเป็นนักท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ครับ ขยะเราก็
โอ้ล้างล้างกระปุล้างกระปุ
ทำลายหลักฐานครับโดยการเผาครับทุกคน โอ้เชียวโหนงครับ ออกแกน น้องในทีมงานครับ